สวัสดีครับผมนะสำหรับ หัวข้อในวันนี้นะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาแบบ จัดการเรื่องมา Memory Leak กันนะ ซึ่งผมจะใช้ตัว PM2 นะครับ ตัว PM2 จะใช้ตัว Max Memory จัดการนะ ตัว Max Memory Restart นะครับ หรือว่าเราจะใช้ตัว Watch ก็ได้นะครับ ตัว Watch นะ ในการแบบทำให้ตัวของ เซิร์ฟเวอร์เรานะ รันขึ้นมาใหม่นะครับ นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เขียนยังไงได้บ้างนะ ตอนนี้เดี๋ยวผมขอ ยกตัวอย่างตัวของ Node ขึ้นมาง่ายๆด้วยกันนะครับ นะ ตัวแรกก็จะเป็นตัวของ Express นะครับ import เข้ามานะ แล้วก็สร้างตัวแปร array ตัวหนึ่งนะ แล้วก็ อันนี้ลองทำให้เซิร์ฟเวอร์มันจบการทำงานก็ ทำให้มันล่มไปอย่างเงี้ย แล้วมันจะรัน เซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาให้เราใหม่ไหมนะครับ นะตัวนี้ก็เป็นแบบลองเพิ่มตัว size memory ขึ้นไปนะครับ นะแล้วก็ดูตัวนี้ก็เป็นการแบบ ตรวจสอบแล้วก็เช็คขึ้นมาดูนะ ผ่าน ตัวนี้นะครับ ผ่านนี้ ส่วนตัวนี้ผมจะจำลองบอกว่าให้แบบข้อมูลน่ะมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยเราจะใช้แบบ ตัว set interval ใน Node.js นะครับ ให้มันแบบรันใน interval เนี่ยทุก 1 วินะครับ แล้วข้างในนะผมจะทำอะไรบ้าง ก็จะมีตัวที่เป็นแบบ ตัวนี้แบบว่า put ตัวนี้เข้าไปเก็บในตัวนี้ ให้มันเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ ตัว memory มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ เพราะว่าเราไม่ได้มีการเคลียร์ค่าตัวนี้ออกไปนะครับ ตัวนี้ผมก็เป็นการแบบใช้ process memory use ตัวนี้ มาเช็คดูครับว่า heap use เราใช้ไปเท่าไหร่ heap total เท่าไหร่ RHS ตัวนี้ ใช้ไปเท่าไหร่ ก็คือแบบ heap กับ stack นะครับ รวมกันได้เท่าไหร่ ซึ่งเราจะ ตัวของ ตัวนี้นะ ตัวของ max memory restart ตัวนี้มันจะเช็คจาก RHS นะครับ แล้วก็ตัวของ watch ตัวของ watch ถ้าเราใช้ watch นะ มันจะตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าไฟล์ของโปรเจกต์เรา มีการแก้ไขอะไรสักอย่างไป ตัว watch ถ้าเรารันในลักษณะนี้ครับ มันจะทำการ restart ให้เราเลย หรือว่าโปรเจกต์เรามีการ crash ล่มไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมีการ restart ขึ้นมาให้เราใหม่นะครับ ส่วนถ้าเรารันแบบนี้นะ รันแบบนี้ มันก็จะ ถ้าเกิดว่ามีการแก้ไขไฟล์ มันจะไม่ทำการ restart ให้เรานะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างกับตัว watch ตัว watch ก็จะไม่มีแบบmemory max นะ ถ้าเกิด memory เกิน 60 อะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่ทำการ restart ให้นะตัว watch แต่ตัวนี้มันจะ restart server ของเรามาให้ใหม่นะครับ นะ อ่ะมาดูกันต่อ ตัวของโค้ดก็ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นการ port ขึ้นมานะครับ แล้วก็ app listen ก็คือแบบรันที่พอร์ตนี้นะ รันเซิร์ฟเวอร์ของเราขึ้นมานะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอทำการลองแบบรันแบบ watch ก่อนก็ได้นะ ตัวนี้ นะก็มานะครับ แล้วก็ผมจะมาตัวนี้นิดนึง แล้วก็ทำการวางตัวนี้ เราจะอยู่ในโฟลเดอร์ของโปรเจกต์นี้นะครับ นะ แล้วก็วางลงไป นะ จากนั้นผมจะ enter ปุ๊บ นะ ตอนนี้มันก็ได้ทำการรันขึ้นมาแล้วนะครับ นะ รันรูปแบบของ watching นะครับ enable นะ จากนั้นเดี๋ยวผม ขอแบบ np PM2 monit นะครับ ดูตัวของ memory ที่เพิ่มขึ้นนะครับ นะ58 59จะมีการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ นะ แล้วถ้าผมอยากให้มัน restart ใหม่นะอย่างที่บอกไปใช่ไหมครับว่าตัวของเวลาเรารันตัวที่เป็น watch นะครับ ตัว watch ถ้าเกิดเรามีการแก้ไขไฟล์ ทุกคนสังเกตตัว memory ตรงนี้นะ ผมจะ enter มาที่หนึ่งแล้วก็ทำการ save อันนี้ผมเป็นการแก้ไขไฟล์นะครับ save ปุ๊บ นะเห็นไหม ตัวนี้มันจะทำการ restart ตัว เซิร์ฟเวอร์ของเราให้ใหม่ แบบอัตโนมัติเลยนะครับ นะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าแบบมีโปรเจกต์เรามีการ crash ตัวนี้ล่มไปอย่างเงี้ยจบการทำงาน มาดูนะครับว่ามันจะ สตาร์ทให้เราใหม่ไหมนะ ดูครับเดี๋ยวผมย่อให้ดู ปึ๊บ ตัวนี้ผมก็รันอยู่บนพอร์ต 3,000 นะ แล้วก็ผมจะใช้เป็น localhost นะ localhost ไม่ใช่สิ curl แล้วก็ http localhost port 3,000 แล้วก็ตามด้วย path นะครับ ตามด้วย path แล้ว enter ผมจะ enter นะ ทุกคนดูว่าตอนนี้ memory มัน 53 54 อะไรเงี้ย มันจะลดลงมาไหมปึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหม มีการ restart ตัวของเซิร์ฟเวอร์ขึ้นให้เราขึ้นมาใหม่นะ ตัว memory มันก็จะ มีการเริ่มต้นใหม่ นะ เพราะว่าเรารันตัวเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาใหม่นะครับ นะ ทุกคนพอจะนึกภาพออกไหมถ้าเกิดเราล่ะ ถ้าเกิดเราแบบอยากให้แบบ แบบถ้าเกิดมีลูกค้าใช้งานเนี้ย ทุกคนก็อยากให้แบบมัน restart ในช่วงเวลาที่เป็นกลางคืนหรือตีหนึ่งตีสองตีสามอะไรพวกนี้นะ ก็สามารถที่จะแบบ สร้างตัวนี้ขึ้นมานะ ก็เขียนแบบ if check ช่วงเวลาง่ายๆนะครับ แล้วก็เช็คตัวของ memory ที่มันใช้ไปนะ แล้วก็แบบว่าให้มัน process exit นะครับ แล้วตัวของนี้มันก็จะ run ตัวของเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาให้เราใหม่ ทุกคนพอจะนึกภาพออกใช่ไหม นะ ซึ่งตัว watch ตัวนี้มันจะไม่มีการกำหนด บอกว่า เราใช้ Memory ไปเท่าไหร่นะ แล้วให้มัน restart ให้ เราก็สามารถใช้รูปแบบการเช็คแบบนี้ได้นะ แล้ว ผมขอทำการ restart นะปุ๊บ ขอทำการเปิดคอมเมนต์ แล้วก็เซฟ ปุ๊บนะ ตัวของโปรเจกต์มันก็จะเริ่ม run process ให้เราใหม่ นะครับ จากนั้นให้เรามาดูกันอยู่สักแป๊บหนึ่งนะ ผมตั้งไว้เท่าไหร่ 60 เลย นะครับ ตัวนี้ 50 แล้ว มาดูว่าถ้ามันเกิน 60 ตัวของมามันจะเริ่ม restart ให้เราใหม่ไหม เพราะว่าเราใช้ตัว process exit นะครับ นะเห็นไหมครับ มันเกิน 60 แล้วเมื่อกี้ งั้นก็จะทำการ run ขึ้นมาใหม่นะ เพราะว่า มันมีการ เซิร์ฟเวอร์เรามีการล่มไป แล้วก็มันจะสตาร์ทขึ้นมาให้เราใหม่นะครับ59ปึ๊บ60 เห็นไหม 60 มันก็จะ ปึ๊บกลับมาให้เรานะครับ นะ เดี๋ยวผมพามาดูตัวที่เป็น max memory restart กันต่อ นะ ผมขอทำการกด Ctrl C นะครับ กด Ctrl C แล้วก็ตอนนี้ PM2 มันก็ยังรันอยู่ PM2 list นะ โชว์ว่าตัวที่มันรันอยู่ เราก็ต้องทำการ ผมจะขอทำการ kill ออกไปนะ PM2 kill PM2 kill นะ enter นะ PM2 list นะ ตอนนี้ก็ไม่มี process ที่รันอยู่นะ แล้วก็ PM2 monitor ดู to monitor นะ ปึ๊บนะก็ไม่มี อะไรทำงานอยู่นะครับ จากนั้นนะผมจะขอทำการรันแบบนี้ดูนะรันแบบนี้นะ ปึ๊บ แล้วก็ save แล้วก็มาวาง ผมขอ enter ไปนะครับปึ๊บนะ ตอนนี้ตัวของนี่ก็รันขึ้นมาให้เราแล้วนะ watching ก็ disable ไปนะเห็นไหมตัว up time memory mem 45 43 เริ่มต้นนะครับ ผมขอ PM2 monitor ปึ๊บนะใช้ 58 59เห็นไหมมันก็กลับมาให้เรา เพราะว่าเราเซตไว้เท่าไหร่ เราเซตไว้ 60 ใช่ไหม เราลองดูนะครับลองดู 48 49 นะ 53 57 58 59 60เห็นไหมครับ มันก็จะทำการ restart ให้เราถ้ามันถึงตามที่เราmax memory ไว้นะครับนะต่อมาถ้าเราจะทำให้มัน crash เลยล่ะ แบบให้มันล่มไปที่ผมบอกนะ ใช้ตัวนี้ปึ๊บเห็นไหมตัวนี้มันก็จะล่มแล้วก็ทำการแบบ run เซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาให้เราใหม่ได้เช่นกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็น run แบบ cluster นะ ตัวนี้หรือใครอยากใช้บนคอนเทนเนอร์ก็เหมือนจะได้เช่นกันนะ ผมลองแล้ว ตัวนี้ผมใช้โค้ดประมาณนี้นะตัวของ Docker file นะ ทุกคนก็สามารถไปลองเล่นได้นะครับนะก็ต้องมีการ npm ดันแล้วก็ npm pm2 ใน image นี้ด้วยนะครับซึ่งเขาบอกว่าตัวของจัดการนี้มันจะช่วยอะไรบ้างล่ะ ทั้ง watch ทั้ง Max Memory Restart นะ มาดูกันว่านะครับ ผมขอเปิดตัวนี้ให้ดูแล้วกันหนึ่งเขาบอกว่ามันจะช่วยป้องกันหน่วยความจำที่แบบความจำเกินนะครับทำให้เกิดแบบว่าระบบเรามีความช้าลงแอปพลิเคชันเราล่มได้อะไรแบบนี้นะแล้วก็เพิ่มความเสถียรเพราะว่าแบบหน่วยความจำเรามันถูก cache ที่มันถูกลบออกไปแล้วนะครับ ส่วนเรื่องของแบบก็สามารถที่จะแบบที่พาทำก็แบบลดปัญหา Memory Leak นะครับนะจากการจะช่วยตรวจจับนะครับหน่วยความจำที่เกินขีดจำกัดที่เรากำหนดไว้นะตัว Memory Leak ทำให้ระบบเราช้าหน่วงไปอะไรเงี้ยนะครับ แบบเจอมากเลยนะครับในโปรเจกต์ที่ใช้ Node.js นะครับ นะ แต่เวลาเราเขียนโค้ดเราก็ต้อง พยายามเช็คดีๆนะครับว่ามีตัวไหนแล้วที่เราใช้ไปแบบ เพิ่มเพิ่มขึ้นไปเรื่อยไม่มีการเคลียร์ค่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างเช่นแบบ เรามีการแบบ connect database เราควรที่จะ connect ไว้ที่เดียวนะ ไม่ใช่ทุกคนแบบแม่งเขียนทุกหน้าก็ connect database ทุกหน้าอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ ก็อาจจะเกิดปัญหาได้นะ การแบบเรียกAPI เส้นนั้นแบบ เรียกตลอดแล้วก็ connect ตลอดนี่ก็เรียบร้อยเหมือนกันนะ Memory Leak ได้นะครับ นะ ก็บอกว่าบำรุงรักษาตรวจสอบได้ง่ายขึ้นนะครับ การปรับแต่งที่มีความยืดหยุ่นนะ ก็ ผมก็พามาดูประมาณนี้นะครับนะ สำหรับใครที่มีปัญหาก็หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อทุกคนที่เข้ามาดูนะ เดี๋ยวมีอะไรแบบคลิปหน้ามีอะไรต่อไปก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูอะไรนะ ที่จะช่วยให้ทุกคนแบบทำงานได้ราบรื่นมากขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ ครับผมก็มาดูอีกต่ออีกนิดนึงนะ เมื่อกี้เหมือนผมลืมขั้นตอนตรงนี้ไปนิดนึง พอดีผมลืมคอมเมนต์ตรงนี้ออกไปนะ พอมาลองรันดูแล้วนะครับว่าตัวของ ตัวนี้นะ ตัวของ ตัว PM2 Start App แบบเป็นที่เป็นแบบ Max Memory นะครับ ผม เซตไว้ 60 นะ แต่ว่าเวลาเรารันไปแล้วครับ เดี๋ยวผมขอ kill แล้วก็รันให้ทุกคนดูใหม่นะครับว่า เป็นยังไง kill นะ PM2 ก่อน PM2 kill นะครับ ก็เซฟไป แล้วก็ PM2 list PM2 list ดู นะตอนนี้ไม่มีอะไรรันอยู่นะครับ ตอนนี้โค้ดผมก็คอมเมนต์ไว้แล้วนะครับ นะแล้วจะมาลองรันดูใหม่นะ เป็นตัวนี้ Max Memory Restart 60 นะครับ รันปุ๊บ ตอนนี้ก็รันขึ้นมา ผมจะใช้ PM2 Monitor ให้ดูนะ ปึ๊บ ตอนนี้ 45 ใช่ไหม45 48 50 นะ ทุกคนสังเกตดูดีนะครับว่า นะ มันถึง 60 ตามที่เราตั้งไว้แล้ว แต่มันไม่ทำการ แบบเหมือน restart ให้เราใหม่ นะ60ได้ไหมเราเลยเลยไหม65 ปุ๊บ 66 67 69 70อ้าวทำไมไม่ stop ให้เราเลยล่ะ ดูสิ ทำไมถึงไม่รันให้เราใหม่ นะ ซึ่งมันเลยไปเท่าไหร่ครับเมื่อกี้ ถึง 77 เลยนะครับ นะ ลองดูใหม่สิ ตอนนี้มันจะเลยไปเท่าไหร่ นะ 50 บางครั้งผม test ไปมันบางครั้งมันได้ประมาณ 65 นะ มันก็ทำการแบบ restart ให้เราใหม่นะ ตามที่เราแบบเซตไว้มันก็ไม่ตรงนะ เมื่อกี้มันเท่าไหร่ ทำไมมันเริ่มใหม่ให้เราแล้วนะ เหมือนเมื่อกี้เราตั้งไว้ 60 นะ ดูก่อน ดูไปนะครับ 50 50 51 52 54 55 7 59 60ปึ๊บ61 62 63นะ ถึง 65 นะครับ มันก็จะเริ่มให้เราใหม่ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าทำไมมันถึงแบบเลยไปถึง 65 นะ ที่เราตั้งไว้ 60 นะครับ ก็ไม่เกี่ยวกับแบตเตอรี่ผมนะ แบตเตอรี่ผมก็เหลือน้อยแล้วในเครื่องนะดูไปอีกสักหนึ่งทีนะครับ 60เห็นไหมเลยไปแล้ว ถึง 65 เห็นไหม 65 มันก็จะตัดให้เรา เหมือนมันเลยไป5 MB เลยนะครับนะ5 เมกะไบต์เลย นะทุกคนก็ไปลองปรับใช้กันดูนะครับ หรือว่าจะเอาตัวนี้มาเช็คเหมือนที่ผมบอกก็ได้ แล้วก็ตั้ง set interval ไว้ก็ได้นะครับนะอาจจะให้มันเคลียร์แบบถ้าแบบมันจะเกินทุกในระหว่างนี้ถึงระหว่างนี้ก็ให้มันทำการ process exit แล้วก็ให้มันทำการ restart ให้เราใหม่ก็ได้นะครับนะหวังว่าทุกคนจะฟังแล้วก็มีนำไปปรับใช้กับโปรเจกต์ของตัวเองได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ